สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนสมัครขับ Bolt นะครับผมอัปเดตใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับว่ามันยังสามารถสมัครได้อยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับผมยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับผมแต่ว่าต้องรีบๆนะครับรีบสมัครกันทุกๆคนเลยนะครับหลายๆคนก็ติดปัญหาที่สมัครไม่ผ่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสมัครแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับดูให้จบนะครับทุกคนที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือรหัสผู้แนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสไว้ให้ตลอดนะครับสำหรับใครที่ใส่รหัสตัวนี้นะครับผมที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับมันจะสมัครผ่านง่ายขึ้นและที่สำคัญก็คือเราจะได้รับโบนัสเงินฟรีด้วยนะครับผมถ้าเราขับนะครับตามจำนวนรอบที่เขากำหนดไว้นะครับมันก็เป็นรหัสนะครับที่ตัวแทนการรับสมัครโดยตรงนะครับทุกคนก็แนะนำให้ใส่นะครับผมเพราะว่ามันจะผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับใบขับขี่ส่วนตัวยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ใบขับขี่สาธารณะแล้วนะครับแต่ว่าต้องรีบๆนะครับผมสมัครกันทุกคนที่สนใจอยากสมัครเลยนะครับดูคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม เอกสารในการใช้สมัครก่อนนะครับผมและผมจะทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับ
แล้วหลักๆนะครับผมเอกสารที่ใช้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นรูปถ่ายไว้หรือว่าจะถ่ายสดๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีให้เรานะครับผมไปอัปโหลดนะครับที่สำคัญนะครับผมรหัสแนะนำตามนี้นะครับแล้วก็นะครับผมใครที่สนใจพร้อมที่จะสมัครแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ
สำหรับขั้นตอนแรกในการสมัครเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมมากดที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมใต้คำอธิบายตรงนี้นะครับจะมีลิงก์นะครับผมในการสมัครอยู่นะครับเป็นลิงก์สีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมนี่นะครับสามารถกดเข้าไปในลิงก์นะครับผมเพื่อทำการสมัครเลยนะครับเป็นลิงก์การสมัครโดยตรงเลยนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะพาเราเข้ามาที่ใน Google Chrome นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าการสมัครขับ Bolt โดยตรงเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะเห็นตรงนี้นะครับสมัครเป็นคนขับนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาเริ่มใส่ข้อมูลในการสมัครกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมให้เราใส่อีเมลของเราที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผมใส่ตรงนี้ไปนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเลือกพื้นที่นะครับผมในการขับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ข้อมูลนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนใส่ข้อมูลของเราให้ตรงนะครับผมให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มาเลือกเมืองนะครับผมในการขับของเรานะครับว่าเราขับที่ไหนนะครับอย่างเช่นนะครับผมก็จะมีนี่นะครับประเทศไทยมีกรุงเทพบุรีรัมย์ ฉะเชิงเทราเชียงใหม่จันทบุรีนะครับใส่ไปเลยนะครับผมตามที่เราขับอยู่นะครับผมก็ตัวอย่างก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ขับที่ปริมณฑลนะครับผม นครปฐมกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีอะไรตรงนี้นะครับผมใส่กรุงเทพไปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ขับที่ชลบุรีก็สามารถใส่ที่กรุงเทพมหานครแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับผม ติ๊กถูกนะครับผมยอมรับการเป็นคนขับนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็มากดด้านล่างตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับสมัครเป็นคนขับกดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับผมมันจะพาเราเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะครับอันนี้นะครับผมมันจะส่งรหัสเป็นรหัส SMS นะครับผม OTP ที่เรากรอกเบอร์ของเราไปนะครับผมในการสมัครเมื่อตะกี้นะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับรับรหัสผ่าน SMS ด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรายืนยันว่าเราเป็นมนุษย์หรือเปล่านะครับก็กดนี่นะครับผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแบบนี้ไปนะครับเห็นไหมครับทุกคนมันจะนะครับผมส่งรหัส OTP ไว้ให้กับเบอร์ที่เราได้ทำการกรอกไปเมื่อตะกี้นะครับเราก็เอานะครับผมรหัสใน SMS ของเรานะครับมากรอกที่ช่องนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากรอก OTP ไปเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะพาเรามาอีกหน้าหนึ่งตรงนี้นะครับเราก็ใส่รายละเอียดของเรานะครับผมเป็นรายละเอียดชื่อแล้วก็รถของเรานั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมใส่ชื่อของเรานะครับผมกรอกไปเลยนะครับส่วนช่องที่2ตรงนี้นะครับก็ให้ใส่นามสกุลของเรานะครับส่วนภาษานะครับผมก็ให้เลือกเป็นไทยมันก็จะเลือกมาให้อยู่แล้วนะครับเพิ่มรถของเรานะครับตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เราสามารถนะครับผมมาเลือกประเภทรถของเราได้แบบนี้นะครับผมเราจะเป็นรถยนต์นะครับผมหรือว่าจะเป็นพาหนะ2ล้อหรือ3ล้อก็ได้นะครับสำหรับใครที่สมัครด้วยรถยนต์ก็กดรถยนต์สำหรับใครที่นะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เลือกอันนี้นะครับ นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมผู้ผลิตนะครับก็ เลือกนะครับผมว่าเราขับรถยี่ห้ออะไรของรุ่นอะไรอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ปีของรถนะครับผมว่าปีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นป้ายทะเบียนของรถนะครับผมแล้วก็สีรถแล้วก็จังหวัดที่ลงทะเบียนก็คือจังหวัดป้ายทะเบียนของเรานะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่รายละเอียดให้กับท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผม ตัวอย่างนะครับผมในการกรอกข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลของเรานะครับผมรหัสผู้แนะนำก็ใส่ตามนี้นะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับข้อมูลรถนะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับใครที่ใช้รุ่นอะไรอยู่นะครับผมก็สามารถกรอกรายละเอียดของตัวเองได้เลยนะครับนี่นะครับผมปีรถรุ่นรถนะครับผม ยี่ห้อรถนะครับแล้วก็จะเป็นป้ายทะเบียนรถยนต์ของเรานะครับผมแล้วก็สีของตัวรถนะครับแล้วก็จังหวัดที่เรานะครับผมใช้ป้ายทะเบียนอยู่แบบนี้นะครับกดถัดไปแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับมาใส่เลขบัตรประจำตัวของเรานะครับผมบัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ใบอนุญาตขับขี่ของเรานะครับผมอันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับใบขับขี่ส่วนตัวนะครับยังสามารถสมัครได้อยู่ในตอนนี้นะครับต้องรีบสมัครก่อนนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่มีใบขับขี่สาธารณะก็กดติ๊กตรงนี้ไปได้นะครับก็ใส่นะครับผมรายละเอียดของเราไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่รายละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็กดนะครับผมถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการกรอกเอกสารของเรานะครับผมก็จะเป็นการอัปโหลดนะครับเป็นรูปนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่นะครับหรือว่ารูปหน้าคน หรือว่าใบขับขี่สาธารณะตรงนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือว่าเอกสารนะครับผมตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ แล้วก็การจดทะเบียนนะครับผมนี่นะครับรายละเอียดเขาก็ได้บอกอยู่นะครับผมว่าต้องอัพอะไรบ้างนะครับสำหรับวิธีอัปโหลดนะครับผมเอกสารต่างๆนะครับ ก็กดอัปโหลดตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะถ่ายสดๆ หรือว่าเราถ่ายไว้อยู่แล้วก็มีนะครับผมเราสามารถนะครับผมอัปโหลดได้เลยนะครับ แล้วสำหรับเอกสารนะครับผมที่ไม่จำเป็นต้องอัปโหลดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับใบขับขี่สาธารณะนะครับผมไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่นะครับผมเอกสารการตรวจสอบอันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็ได้นะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะครับผมสติกเกอร์รถยนต์นะครับ อันนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องอัปโหลดก็สามารถนะครับผมสมัครผ่านได้นะครับ แล้วสำหรับตัวอย่างนะครับผมในการอัปโหลดเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ กดอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ ทุกคนแบบนี้นะครับ ใครนะครับผมที่ มีนะครับผมเอกสารที่วางไว้อยู่แล้วสามารถเลือกกล้องแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ แต่ส่วนใครนะครับผมที่ถ่ายเอกสารของเราไว้แล้วอยู่นะครับ มันจะชัดกว่าก็นี่นะครับ กดอัปโหลดด้วยรูปแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็เลือกรูปของเรานะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นรูปนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปการจดทะเบียนต่างๆนี่นะครับ อันนี้นะก็กดเลือกไปเลยนะครับผมแล้วก็อัปโหลดแค่นี้นะครับผมในการอัปโหลดนั่นเองนะครับ หลังจากนะครับผมที่เราอัปโหลดเอกสารนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปด้านล่างปุ่มสีเขียวนะครับ
นะครับผมก็จะมานะครับผมที่หน้านี้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราอัปโหลดนะครับผมเป็นรูปเอกสารต่างๆของเรานะครับก็นี่นะครับผมจะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารของเรานะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดานะครับเสร็จแล้วก็ใส่ที่อยู่ของเรานะครับ ช่องนี้นะครับผมใส่ที่อยู่ไปเลยนะครับและช่องนี้นะครับผมชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารก็คือชื่อธนาคารของเราเนี่ยนะครับใส่ไปเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับผมช่องนี้นะครับผมหมายเลขบัญชีธนาคารก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราไปนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับตรงนี้นะครับผมช่องสุดท้ายนะครับที่มันเขียนว่า SWIFT นั่นเองนะครับก็คือ SWIFT ของธนาคารนั้นๆนะครับอย่างเช่นนะครับผมเราใช้ธนาคารนะครับ กสิกรนะครับเราก็ต้องค้นหานะครับผมใน Google นะครับว่า SWIFT นะครับผมของธนาคารกสิกรมันคืออะไรนะครับ ผมก็คือเราใช้ธนาคารอะไรนะครับอย่างเช่นเราใช้ธนาคารอันนี้นะครับผมกรุงไทยนะครับเราก็นะครับผมไปกรอกได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเอาไปกรอกช่องสุดท้ายนี่นะครับหรือว่าใช้กรุงเทพนะครับผมก็ไปกรอกนะครับผมตามนี้เลยนะครับใช้ธนาคารอะไรนะครับผมก็ต้องไปกรอกสวิฟของธนาคารนั้นๆนั่นเองนะครับ
หลังจากที่เราส่งข้อมูลการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับรอทาง Bolt ติดต่อกลับมานั่นเองนะครับผมบางคนรอแค่5นาทีนะครับก็เปิดระบบให้แล้วนะครับบางคนก็ 1-3 วันนะครับบางคนก็เป็นอาทิตย์นั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอไปก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากที่อนุมัติเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะติดต่อเรามาทางอีเมลให้เราเข้าไปตั้งรหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็โหลดแอปคนขับมานะครับผมเข้าสู่ระบบแล้วก็ไปขับหาเงินได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับกรอกอีเมลของเรานะครับผมที่เราได้ทำการสมัครไปประมาณนี้นะครับ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะครับผมแค่นี้เองนะครับ แอปคนขับนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับผมใน Google Play Store หรือว่า App Store ก็มีเช่นกันนะครับ นี่นะครับผมแอปคนขับจะมีพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับผมกดเปิดได้เลยนะครับผมเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับผมการขับรถของเรานะครับ ใครที่ติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับผมคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนเองนะครับผม